เป็นฮวงจุ้ย คือความเชื่อแต่ถ้าพี่เป็นขายความเชื่อจ๋าๆเป็นฮวงจุ้ยเลยนะไม่มีความจริงนะพี่จะต้องตามอะไรรู้ไหม ตามแก้ต่างและตามเก็บงานที่ล้มเหลวเยอะมาก โชคเป็นสินแสเดียวในเมืองไทยนะรับประกันผลงานฮวงจุ้ย 100% และทุกงานโชคสำเร็จ 100% ทุกงานด้วยโชคดูฮวงจุ้ยมาเป็นพันเคสเพราะนี่แหละคือก้าวสู่ความเป็นที่ปรึกษาธุรกิจ ดังนั้นโชคต้องการเล่าให้เห็นว่านี่แหละคือปัจจัยจริง แต่ปัจจัยจริงเป็นปัจจัยจริงยิ่งกว่า อันนี้ก็เป็นโมเดลจริง โชคต้องการให้พี่เห็น ร้านของฝาก อาหารทะเลแหละครับร้านของฝาก ฟังโจทย์ให้ดีนะ นี่คือความจริงนะครับที่พวกพี่จะได้จากโชคในการไปจัด ร้านขายของฝากร้านหนึ่งอยู่ในดงแหล่งท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวนะครับจะมีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณ 5,000 คนต่อวันโดยเฉลี่ย แต่จะมีคนเข้าร้านร้านนี้100 คน เข้ามาในร้านร้านนี้100 คนนะแต่จะมีคนตัดสินใจซื้อสินค้าในร้านนี้แค่20 คน มันหมายความว่า5 คนซื้อ1หรือ100 คนซื้อ2 คนหรือ 20% เจ้าของร้าน เชิญสินแสมาจัดฮวงจุ้ย ฟังไว้ใหม่นะอันนี้จะต่างจากเก้าหมอนิดหนึ่งนะแล้วเปรียบเทียบให้ดี เชิญสินแสมาจัดฮวงจุ้ยสินแสบอกว่าหน้าร้านคุณไม่เด่น ลูกค้าหน้าร้านมันมืดมองไม่เห็นว่าในร้านขายอะไรสินแสก็เลยเปิดหน้าร้านเปิดไฟในร้านหน้าร้านเห็นเซเว่นไหม กระจกเซเว่นจะไม่มีเงาสะท้อน เพราะเปิดข้างในให้สว่างให้มากเมื่อไฟข้างในสว่างนะครับเราจะมองจากข้างนอกทะลุไปถึงข้างในได้ชัดเจน การตั้งสินค้าก็จะเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นแต่ร้านทั่วไปไม่ได้จัดไฟแน่นเหมือนเซเว่นเห็นไหม ข้างในจะมืดเมื่อข้างในจะมืดเมื่อไหร่นะครับเงาสะท้อนภายนอก จะไม่ให้เห็นข้างใน นะร้านขายของฝากร้านนี้ข้างในเหมือนปิดมันมืด ก็เปิดร้านทำป้ายใหม่ทำ backdrop อะไรต่างๆมาตั้ง แล้วก็ติดไฟทำโลโก้ต่างๆแล้วจะห้อยโคมไฟห้อยต่างๆก็แล้วแต่ความเชื่อเขาแต่ด้วยความที่จัดร้านแล้วมันดูเด่น พี่สังเกตไหมเวลาจัดฮวงจุ้ยมันจะดูเด่นหน้าร้านก็สีสันมันจะเด่น กลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมครับ ลูกค้าปกตินะครับที่เข้าร้านวันละ100 คนด้วยความเด่นของร้านมันดึงคนเข้ามาเพิ่มขึ้นเป็น200 คน ปกติเข้า100 คนดึงมาเพิ่มอีก100 คนแสดงว่าวันนั้นของเขากลายเป็นว่าเข้ามา200 คน แต่พี่รู้ไหม200 คนนั่นน่ะอัตราการเข้ามาแล้วสนใจสินค้ายัง 20% เท่าเดิมนะ แต่100 คนซื้อ20 คนแต่เพิ่มขึ้นมาอีก100 คนก็ซื้อ20 คน ฟังนะ มันหมายความว่าจัดฮวงจุ้ยแล้วยอดขายเพิ่มขึ้นมาเท่าตัว ที่มันเพิ่มขึ้นมาเท่าตัวเพราะฮวงจุ้ยมันสร้างจุดเด่นอะไรขึ้นมา ดึงคนเข้าร้านมากขึ้นเท่าตัว อัตราการซื้อของไม่ได้เพิ่มขึ้นนะแต่จำนวนคนซื้อของที่เพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นจำนวนคนที่เข้าร้านมากขึ้น พูดง่ายๆคนเข้าร้าน100คนซื้อ20คนแต่จัดฮวงตั้งแต่จัดฮวงจุ้ยไป มันดึงทำให้คนเข้าร้านร้านนี้เพิ่มมาเป็น200คนต่อวัน แต่อัตราหน้าซื้อของในร้านยัง 20% เท่าเดิมแสดงว่า200คนคูณ 20% ก็จะกลายเป็น 40% จากยอดปกติก่อนจัดฮวงจุ้ย20คน เมื่อจัดฮวงจุ้ยแล้วกลายเป็น40คนแสดงว่ายอดเติบโต 100% เพราะจัดฮวงจุ้ยเข้าใจไหมฮวงจุ้ยสร้างจุดเด่น เข้าใจข้อนี้ไหม จุดเด่นก็แปลว่าทำให้ร้านดูน่าสนใจทำให้ร้านดูน่าเข้าทำให้ร้านฮวงจุ้ยสร้างจุดเด่น แต่ ถ้าเจ้าของร้านไม่เชิญ สินแสมาดู เจ้าของร้านเชิญใครมารู้ไหมนักการตลาด เจ้าของร้านเชิญนักการตลาดนักการตลาดเข้ามาปุ๊บขอดูชาร์ตเลยว่าเฉลี่ยลูกค้าเข้ามาแค่ไหนยอดซื้อยอดขายเป็นยังไงบ้างนักการตลาดเคาะเปี้ยงบอกเลยว่าที่เนี่ยปิดการขายไม่ได้ทั้งลูกค้าเข้ามาเป็น100คน นักการตลาดบอกว่าจัดโปรโมชั่น รู้ไหมครับจัดโปรโมชั่นนี่กระตุ้นการขายโดยตรงเลยจริงไหมทำให้คนอยากซื้อแต่นักการตลาดไม่ได้ดึงอะไร ไม่ได้ดึงลูกค้าเข้ามาใหม่แต่นักการตลาดอาศัยโฟกัสแรกคือจับลูกค้าที่เข้ามาอยู่แล้วให้ซื้อมากขึ้น ก็คือจัดโปรโมชั่น มีส่วนลดมี offer ต่างๆให้มากขึ้น มี favor ต่างๆให้มากขึ้น แสดงว่ากลยุทธ์ทางการตลาดก็เพิ่มยอดขายนี้เป็นเท่าตัวได้ไหม พี่ครับรู้ใช่ไหมว่ายาสระผมโลชั่นบางครั้งไม่ใช่กลิ่นที่พวกพี่ใช้ปกติแต่แม่งซื้อ1แถม1เป็นไงบ้าง ซื้อสักนิดหนึ่งก็ดีนะ เห็นไหมมนุษย์ชอบอะไร คุ้มค่าไง ดังนั้นก็กลายเป็นว่านักการตลาดก็สามารถเพิ่มลูกค้าจาก20คนให้กลายเป็น40คนได้โดยการจัดโปรโมชั่นมาล่อ แล้วลูกค้าที่เพิ่มก็มีเพิ่มกำไรเพิ่มขึ้นด้วยจริงไหม แสดงว่า จัดการตลาดก็สามารถเพิ่มยอดค้าในธุรกิจนั้นได้ไหมได้ อีกกรณีหนึ่งร้านนี้เหมือนกันถ้าไม่เชิญสินแสไม่เชิญนักการตลาดมาแต่เชิญใครรู้ไหม เราเรียกว่า นักพัฒนาธุรกิจออนไลน์ ร้านขายของฝากต้องให้เป็นร้านออฟไลน์จริงไหมครับแปลว่าต้องให้นักท่องเที่ยวมา แต่เวลาโควิดนักท่องเที่ยวไม่มาเป็นไงบ้างขายไม่ได้เลยจริงไหม แต่ออนไลน์ช่วยได้ไหม ยิ่งอาหารทะเลคนภาคเหนือภาคอีสานเป็นไงบ้าง ไม่ได้เดินทางมาแต่เราสามารถสร้างออนไลน์ไปเข้าถึงเขาได้ไหมแสดงว่า นักขายออนไลน์เอาลูกชายที่จบต่างนอกมาทำออนไลน์ให้ มันก็ทำให้คนอ่ะทำเพจทำสินค้าหรือโฆษณาหรือทำไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็น Facebook ก็ทำเพจหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายนะครับมันก็ทำให้ลูกค้า call in เข้ามา ทางโทรศัพท์ telesales อะไรต่างๆนะครับหรือทาง SMS หรือว่า message ต่างๆเข้ามาสั่งซื้อ 10-20 คนเหมือนกันเห็นไหม กำลังจะบอกว่าอะไรรู้ไหม ดึงพลังภายนอกเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยบริหารจัดการพลังภายในเป็นเรื่องของนักการตลาด นึกออกไหมครับบริหารช่องทางไกลเป็นเรื่องของ ธุรกิจออนไลน์ รู้ไหมครับที่โชคเล่าตรงนี้ให้ฟังคืออะไร พี่ทุกคนนะครับต้องใช้3อย่างพร้อมกันในการให้คำแนะนำฮวงจุ้ย โมเดลนี้เป็นของโชคเลยนะ รู้ไหมครับที่เนี่ยโชคก็จัดฮวงจุ้ย ดึงคนเข้ามาจาก100คนให้เพิ่มขึ้นมาเป็น200คนก่อนเพราะฮวงจุ้ยมันสร้างจุดเด่น จดนิดหนึ่งนะ สร้างจุดเด่น เน้นจุดขาย เพิ่มช่องทาง สร้างจุดเด่น เน้นจุดขาย เพิ่มช่องทาง และข้อสุดท้ายต่อยอดความสำเร็จ พี่ครับหัวใจข้อนี้นะครับใช้กับทุกธุรกิจที่พี่ทำได้หมดเลยนะแล้วต้องใช้ด้วยนะเพราะข้อนี้สำคัญมาก ถ้าสินค้าไม่มีจุดเด่นลูกค้าก็ไม่สนใจซื้อถ้าไม่มีจุดขายลูกค้าก็ไม่ตัดสินใจซื้อ ถ้าไม่เพิ่มช่องทาง เข้าไม่ถึงลูกค้าลูกค้าไม่รู้ว่าเรามีสินค้านี้ก็ไม่มีซื้อ และต่อยอดความสำเร็จอย่าลืมนะลูปธุรกิจจำไว้เลยนะครับสำคัญมากเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปดังนั้นเวลาถึงจุดจะพีคพี่ต้องอะไร หาฐานธุรกิจใหม่มาเริ่มทันทีอย่ารอให้ธุรกิจตกมาแล้วค่อยมาเริ่มต้นแล้วพี่จะไม่มีเงินทุนไม่มีเวลาแล้วพี่จะเครียดในการบริหารหนี้ โมเดลนี้สำคัญที่สุดเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมที่ตายเลยนะ ทุกคนเคยผ่านมือถือยี่ห้อโนเกีย ทุกคนต้องเคยมียี่ห้อโนเกียมาเมื่อ 10-20 ปีก่อนจริงไหม พี่รู้ไหมครับตอนโนเกีย peak ๆนะมูลค่าตลาดของเขานะครับมูลค่าหุ้นนะ 300,000 ล้านเหรียญ 300,000 ล้านเหรียญ แต่รู้ไหมครับ Microsoft เพิ่งมา take โนเกียไปเมื่อ 4-5 ปีก่อนนั้นแค่ราคา 17,000 ล้านเหรียญ หายไป 283,000 ล้านเหรียญ เพราะอะไรรู้ไหมเขาไม่ต่อยอดอะไร เขาไม่ต่อยอดความสำเร็จ เขาแล้วนี่คือที่มาของธุรกิจเมืองไทยด้วยกงสี เนี่ยอาชีพนี้พ่อแม่สร้างฐานะตระกูลนี้ขึ้นมาจริงไหมแต่ลูกหลานเปลี่ยนไม่เป็นยังไงบ้างเกาะธุรกิจนั้นตายไปพร้อมกับสภาวะเวลา จำคำนี้ไว้นะอันตรายมาก โลกสมัยนี้นะครับอยู่เฉยๆก็เจ๊งแล้ว ถึงพี่ไม่เปลี่ยนตลาดมันเปลี่ยนไหม คู่แข่งขันเปลี่ยนไหมแล้วเปลี่ยนไวมาก ดังนั้นชีวิตของพวกพี่ต้องมีคำว่า change อยู่เสมอ อันนี้สำคัญมากคือการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับเวลา เวลามันพร้อมที่จะวิ่งหนีเรานะเราหยุดก็ตายหยุดก็เอาแสดงว่าเวลานี่คือที่มาของจักรพรรดิ จักรพรรดิหยุดเนอะไหมครับไม่ปรับตัวเองเข้ากับยุคสมัยการปกครองของโลก สุดท้ายเป็นไงบ้างก็ยังหลงบูรณาญาสิทธิราชตัวเองเป็นสมมติเทพผลคืออะไรสุดท้ายนะจักรพรรดิจีนก็ถูกล้มล้าง ถูกโค่นล้ม เพราะสุดท้ายนะครับอันตรายที่สุดของมนุษย์ก็คือมนุษย์ ความไม่รู้จักพอความมักใหญ่ไฟสูง ความเห็นแก่ตัวความชิงดีชิงเด่นดังนั้นกฎข้อนี้มนุษย์นะครับทุกชาติทุกภาษาเป็นเหมือนกันหมด ดังนั้นนะครับสิ่งที่ให้พี่จดเมื่อกี้ให้พี่เห็นเลยว่า งานนี้ร้านอาหารทะเลรู้ไหมพี่โชคดึงลูกค้าเพิ่มขึ้นมาเป็น200คนจาก100คนเป็น200คนนะ แล้วโชคจัดโปรโมชั่นหรือจัดการตลาดลงไปในธุรกิจนี้ด้วย ผลคืออะไรรู้ไหม ผลคือ ดึงคนเข้ามา200คนแล้วเพิ่มยอดขายจากปกติ 20% ให้ขึ้นมาเป็น 40% แล้ว 40% ของคนเท่าไหร่200คนนะเท่ากับจัดฮวงจุ้ยและจัดการตลาดสามารถเพิ่มยอดขายขึ้นมาเป็น80คนเลยนะให้คนซื้อเข้ามาเป็น80คนเข้าใจไหม80คนคืออะไร100คน จากซื้อปกติ20คนแต่100คนปกตินะครับดันขึ้นมาด้วยการตลาดให้กลายเป็นซื้อ40คนแสดงว่า100คนซื้อ40คนแล้วนะ แล้วเพิ่มขึ้นมาอีก100คนก็ต้องซื้ออีก40คนแสดง40บวก40เป็น80แล้วจริงไหม แล้วใช้ช่องทางออนไลน์ ขาย20ชิ้น เท่ากับว่า100ร้านนี้ก่อนที่จะเชิญเราไปขายได้แค่20ชิ้นแต่เวลาเชิญเราไปได้100เติบโตกี่เท่า จำคำนี้ไว้นะสำคัญมาก อะไรทำให้ลูกค้าสำเร็จเร็วที่สุดต้องรีบจัด อย่ายั้งว่าเอา step 1 step 2โชคจัดพร้อมกันทุกวิถีทางเพื่อเป็นหลักประกันฟังไว้เลยนะโชคเป็นแสงคนเดียวที่รับประกันผลงานหมายความว่าอะไรรู้ไหมโชคต้องถอนประกันให้ไว ถ้าโชคถอนประกันโชคเหนื่อยไตห่าเลยนะทั้งชีวิตเลยนะ เพราะ project by project ต้องการยอดขายเติบโตเป็นเท่าตัวกูทำได้ในเวลาแค่1เดือน เวลาทำได้ปุ๊บโชคถอนจบแล้วนะประกัน ถ้าไม่อย่างนั้นต้องประกันกับทั้งชีวิตนะ ดังนั้นนี่คือหลักประกันของโชคหัวใจโชคเลยนะว่าทำไมโชคกล้ารับประกันผลงานฮวงจุ้ยเพราะโชคถอนความสำเร็จไว มันมีบางกรณี รู้สึกว่า อันนี้โรงกลึง เปิดมา16 ปีมีหนี้20 ล้าน เนี่ยนะครับโรงกลึงนะครับ มีหนี้20 ล้าน ยอดขายสูงสุดต่อเดือนแค่2 ล้านต้นๆ2 ล้านต้นๆนะ ทำมา20 ปี16 ปีหนี้20 ล้านเครียดมาก แล้วเชิญสินแสมา 3-4 คนแล้วด้วย เชิญโชคเป็นตัวสุดท้ายเพราะอะไรไหมครับลูกสินแสคนล่าสุดที่ไปเป็นลูกศิษย์โชคก็ช่วยไม่ได้ ก็เลยมาเชิญโชคไปปกติโชคไม่ค่อยรับงานพวกนี้เพราะว่า ถ้าแค่2-3 หมื่นนะมันถูกสำหรับโชค เพราะบางครั้งโชคก็ขึ้นตัวเองขึ้นมาแรงๆ 60,000 80,000 แต่งานนี้โชครับก็เลยเอาแค่ 18,000 สงสารเพราะเขาเครียดมากทำไมเครียดมากเนี่ยครับที่เนี่ย จับไม่รอดแล้วเครียดมากๆรู้ไหมครับโชคบอกไว้ว่าอะไรรู้ไหมที่เนี่ย ภายใน2 เดือนเท่านั้นน่ะโชคสามารถทำมาได้ถึง 4-5 ล้านนะโชคพูดอย่างนี้เลย แล้วโชคจัดฮวงจุ้ยไงรู้ไหมโชคบอกว่าอะไรรู้ไหมถ้าจะจัดฮวงจุ้ยต้องทำหลังคา เห็นดูหลังคาแสลงเน่ามากเลยเห็นไหม ทำพื้น การจัดฮวงจุ้ยนี่มีแค่2 อย่างทำพื้นกับทำหลังคาแต่มีข้อแม้ว่า ทำการตลาดนี้ให้โชคก่อน แล้วเมื่อได้ยอดขายที่4 ล้านแล้วค่อยมาทำพื้น แล้วถ้าได้ยอดขายถึง5 ล้านค่อยมาทำหลังคา แปลว่าใช้อะไรนำก่อน เก้าหมอ การตลาดนำก่อนเลย แล้วค่อยมาเก็บฮวงจุ้ยเพราะเขามีแต่นี่อยู่ๆนะครับจะให้เขาปรับพื้นทำเนี่ยหมดก็หมดหลายแสนจริงไหม เขาไม่มีเงินแล้วนะ แสดงว่าเราต้องหาเงินเข้ามาก่อน การเรียนฮวงจุ้ยจริงโชคต้องการจะบอกพี่ว่าอะไรไหมฮวงจุ้ยจริงๆแล้วนะครับมันยืดหยุ่นได้ แต่ถ้าสินแสเก่งในฮวงจุ้ยอย่างเดียวไม่เข้าใจอย่างอื่นนะครับตาย ที่เนี่ยมาแล้ว4 คน เนี่ยครับมาเชิญโชคจัดเดี๋ยวโชคให้ดูเนี่ย โชคให้รื้อทิ้งหมดเลย เกะกะมันรก เดี๋ยวดูนะครับทำไมต้องให้ทำพื้น พี่ไหมครับขนาดซีรีส์5เขาไฟยังเอาสกอตเทปแปะเลย แล้วเยินขนาดนี้แล้วตรงนี้ครับน่าจะไปเปลี่ยนมาแล้วเพราะอยู่ๆนะครับตรงนี้มันหัก แล้วตรงนี้ไม่เป็นอะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้จริงไหมแสดงว่ากันชนนี้ต้องแตกหรือไปเปลี่ยนมาแก้ขัดแล้วจริงไหมแสดงว่าต้องไม่มีเงินอย่างแรงเห็นแค่นี้ต้องอะไรแล้วโชคจะสอนพี่อ่านพฤติกรรมพยากรณ์ด้วยนะเพราะความต้องการคือส่วนที่ขาดมันซ่อนอยู่ในบ้านเขาทั้งหมด เนี่ยครับเราก็จะรู้แล้วว่าไม่มีเงินแสดงว่าเห็นไหมพื้นพวกนี้มันทรุดมันแตกพี่ลองดู เห็นไหมครับ ต้องทำหลังคากับทำพื้น เนี่ยแตกแล้วพี่ลองดูนะครับแตกกว้างมาก อันนี้ฮาสุด พิธีกรรมมาตั้งศาลให้ใช้ศาลตายายแม่งสูงกว่าศาลพระพรหมไปตั้งแท่น ตลกและผิดธรรมชาติมากเลยนะผิดกฎโชคเป็นอาจารย์พิธีกรรมด้วยนะ แต่อย่างเงี้ยต้องห้ามโชคไม่แตะเลยนะโชคไม่เหยียบรอยเท้าคนอื่น เพราะทางนี้โชคเดินเยอะโชคก็บอกว่าก็แล้วแต่ถ้าเชื่อก็ทำไป แล้วสุดท้าย โชคแนะนำอะไรรู้ไหมครับวางการตลาดให้เขาบอกเลยว่า ถ้าได้4 ล้านทำพื้นถ้าได้5 ล้านทำหลังคาพี่รู้ไหมครับ จากเดือนละ2 ล้านนะครับผ่านมา1 เดือน ยอดขึ้นมา4 ล้านกว่าบาท เดือนที่2ขึ้นมา5 ล้านนี่ไง เดี๋ยวหาว่าโชคโม้บอก เห็นไหมครับทำอะไรละ ทำพื้นใหม่ระเบิดใหม่หมดเลยเห็นไหม แล้วก็ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยทำพื้นใหม่โชคใช้น้ำกลางฟ้า เพื่อเทพลังนี่ใช้วิชาฮวงจุ้ยจ๋าๆเหมือนกันนะเพราะต้องการจะว่า ศรัทธาในใจเขาไงให้มันรู้สึกว่ามีเคล็ดหนักๆอยู่บ้าง แล้วก็ให้เปิดไฟเนี่ยครับ เนี่ยแล้วก็ทำหลังคาแล้วเห็นไหม ทำพื้นใหม่หมดเนี่ยเดือนแรกได้4 ล้านเดือนที่2ได้5 ล้าน เนี่ยจบแล้ว ทำยอดให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาแก้ฮวงจุ้ย เราต้องใช้เก้าหมออย่างนี้นะเพราะถ้าฮวงจุ้ยไม่ได้แก้ตรงนี้นะอยู่ๆพี่ไปทำเนี่ยแต่ไม่แก้การตลาดให้เขาอะแล้วโชคจะมาเล่าละเอียดให้ฟังว่าที่เนี่ยมีปัญหาอะไรทำไมถึงได้ทำได้ เดี๋ยวให้ดูอีกที่ก็ได้ขำๆโชคเตรียมมาให้พี่ดูเยอะมาก ในผลงานจริงทั้งหมด แต่ผลงานจริงไม่ได้ลงวิดีโอแล้ว YouTube ให้นะมันเป็นความลับ ต้องรักษาหน้าตาท่านไว้ด้วย ทั้งบ้าน ไม่มีเคล็ดอย่างอื่นเลยแล้วไก่ตัวเนี้ย เป็นไก่ที่มีในบ้านท่านอยู่แล้ว เป็นไก่ที่มีในบ้านท่านอยู่แล้ว โชคใช้ไก่ตัวเนี้ย ในการแก้ฮวงจุ้ยทั้งบ้านและจบ และเป็นไก่ที่มีอย่างเดียวบ้านไม่ต้องจัดทั้งบ้านผิด บ้านเป็นตัวยู ถ้าเราเรียนไปในวิชานะประธานบ้านหายเป็นต้องห้ามแต่โชคไม่ให้แก้ โชคให้แก้ที่ไก่ตัวนี้ แก้ยังไงรู้ไหม พี่ผู้ชายก็เป็นศาสตราจารย์ ลูกเป็นแอร์กับอีกคนหนึ่งเรียนศิลปากร ลูกก็ อีกคนหนึ่งติดพ่ออีกคนติดแม่แต่ไม่ค่อยเชื่อมั่นแม่เพราะแม่ชอบจู้จี้ พี่ผู้ชายนี่พี่ผู้ชายพี่ผู้หญิงนะกินใจกัน พี่ผู้ชายนอนข้างบนพี่ผู้หญิงนอนข้างล่าง เนี่ยครับห้องนอนพี่ผู้หญิงข้างล่าง ไร้ชีวิตไหม ไม่มีความสุขไหมพี่ลองดูเห็นไหม เนี่ย มีแค่นี้เองนอนชั้นล่างแล้วตรงนี้เป็นอะไรไหมครับติดกับเรือนคนใช้ที่เป็นเรือนซักล้าง แล้วพี่ผู้หญิงก็นอนอย่างเงี้ยครับไม่ได้มีความสุข พี่เขาหลุดมาประโยคหนึ่งว่า ถ้าไม่ติดเรื่องลูกนะพี่ก็คงจะ เขาพูดกับเด็กเมื่อวันซืนคนหนึ่งอย่างโชคอย่างนี้เลยนะ ที่นี่โชคแก้ปัญหาด้วย ไก่ที่เขามีอยู่แล้วในบ้าน เนี่ย เดี๋ยวจะโชคสรุปว่าวิชาโชคขั้นเทพยังไงบ้าง เราเรียกว่าจัดฮวงจุ้ยในใจ ภาษาอังกฤษก็คือการปรับ mindset การไซโคโทแมตจิตการเล่นกับจิตใต้สำนึกด้วย โชคบอกพี่หญิงว่าพี่ครับ ทุกเช้าที่ออกจากบ้านและเข้าบ้านมาเมื่อเจอไก่เพิ่นต้องผ่านไก่ตัวนี้ก่อนออกประตูบ้าน คุณคะฉันรักคุณนะหนูจงเป็นเด็กดีนะแม่รักหนูมาก ให้เขาพูดแล้วก็ลูก เท่ากับเป็นการย้ำใจตัวเองไหม จากลูกผิดหูผิดตาปุ๊บจากปากสวนเลยก็กลายว่าไม่พูด พี่ผู้ชายจากขี้บ่นพี่ผู้ชายกลายว่าไม่พูดอะไรเลยเพราะใจมันสะกดว่าฉันรักคุณฉันรักคุณความอ่อนโยนในใจมันจะซอฟลงเนอะไหมครับจะซอฟลงแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าอะไรไหมครับแค่1 อาทิตย์ ข้อตกลงในบ้านนี้เปลี่ยนไป ลูกเห็นความเปลี่ยนแปลงของแม่ พี่ผู้ชายเห็นความเปลี่ยนแปลงของ